Slow down or delay travel. Be ready for a sudden drop to near zero visibility and icy roads and heavy snow. <gasps> when are the ice on the roads gonna melt? It'll melt pretty quick. How um, many seconds and minutes so are? Well it depends on what the temperature is at. It's pretty cold you need to see, like can you see to the dining room, right? If you have too much snow coming down, your visibility might be to only here. Yes. สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนวันนี้แม่บ้านอินยูตเอก็จะพาเดินทางไปบ้านแม่ย่านะคะเพราะว่าแมายา่ย่ามาหาเราไม่ได้หมอมาให้ขับรถสามอาทิตย์ค่ะเพราะว่าเกิดอุบิเหตุแมายา่ย่าเจ็บขาแมื boy, อ่อวันศุกราทิตย์ก็จะพาไปหลังจากไม่ได้เจอกันประมาณสองอาทิตย์กว่าๆเนาะเพราะว่าแมายา่ย่าไปวีเคชั่นค่ะไปฮอลิเดย์ไปเที่ยว กำลังกลับมาเนาะค่ะเนาะกลับมาได้สองสามวันเลยละไปบ้านก็จะไปทรงน้องนาลินเลี้ยนใผ่น,น้ำก่อนเลี้ยนจบแล้วก็จะเลยไปบ้านแม่ยาเลยเนาะค่ะเพราะว่าที่เลี้ยนไผ่น้ำกับบ้านแม่ยาอยูย่ห้างกันบบไกลมากเท่าไรเนาะค่ะเนาะป่ะไปกันเลยจ้าทรงนาลินเลี้ยนก่อนเนาะค่ะเลี้ยนไผ่น้ำก่อนปะ่ะค่ะเราก็ได้เดินทางมาถึงที่ โรงเรียนสอ,อน,น่าหนามนารินแล้วเนาะค่ะเขาไปเลยค่ะเดี๋ยวพานารินเขาไปเรียน,น่บยนามแต่ก็เลยไปบ้านไม่ยากกัเนาะค่ะเนาะ คือโรงเรียนสอนใบหนามนาลินนะคะบ้าตามนาลินหน่อยกันน,ะะ <You ready? S 1> นาลิ้นกว่าไดเรียนไบหนามกับคู่เลยนะคะ ก็ได้เรียนใบนาเรียบร้อยค่ะวันนี้นี่เลยค่ะนลินบ๊ายบายันนี้อันนี้นลินนี่ค่ะนี่คือถี่เรียนใบนานะคะป่ะเดินทางกับบ้านกันเลยโอ๊ยเดินทางไปบ้านแม่ย่างเลยค่ะมากับพี่มะลงนิดนิดน้อยน้อยนะคะวันนี้ป่ะเดินทางไปบ้านแม่ย่ากตค่ะขลากีตเรียนใบนาสสำเร็จแล้วค่ะวัน บ้านไม่อยากต้อนะคะดเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดซื้อน้ำแม็กจักน้อยค่ะซื้อ Mil มิลเชคเนาะ Have fun d a r นั่ง <Yeah. S 1> น่า,าลินชอบหลายเรียนไหวนะ ไปบ้านแม่ย่านาอค่ะเนาะเดี๋ยวเราก็จะสต็อปแม็กแป๊บเนาะค่ะเนาะ,ะ,นะ,ะสื่อน้ำมิลเชคแบบหนึ่งค่ะนี่เลยแม็กตรงนี้ค่ะทางแยกเดี่ยวเขาบ้านแม่ย่าพอดีค่ะเดี๋ยวสั่งมิลเชคแป๊บเนาะค่ะเนาะ,ะ,น,ะ,ะนี่เลยน้องนารินอยากกินมิลเชคหลังจากเล่นน,น้ำเหนื่อย Hi, Daddy. Mm-hmm. Mocha frappe, dear? Yeah. Medium? Medium. Honey, milkshake, apple? Yeah. Aww. What about you, rip Daddy? Whipped cream, April? You want whipped cream or not? Yeah. No. No whipped no. cream for No. look One piece of fish and one piece of chicken and th three buns. Oh, dear. Three I think, think that would make you as big as a house. Oh, dear. That no menu, darling. I guess so. I don't know who's gonna buy that thing. Maybe someone wanna come, boy. Right. What can I get you? Uh, medium mocha frappe. Anything else? Medium chocolate shake. Uh huh. And a small chocolate shake with no whipped cream. นี่ค่ะเราใจตังเรียบร้อยแล้วก็มารับอาหารหรือรับหนาต่างวินโดนี้เนาะค่ะเนาะนี่เลยค่ะวินโดนี้เลย แล,แล้วก็เดินทางไปบ้านแม่ยากันเลยนี้แล้วเราก็เดินทางมาถึงบ้านแม่ยากแล้วนะคะนี่คือซอยเข่าบ้านแม่ยากเนี่ยคะ่ะบ้านแม่ยาก็อยู่ตรงขามนี่เลยค่ะนี่เลยค่ะบ้านแม่ยาถึงแล้ว <c oughs> เดี๋ยวเข่าไป <Hello. S 1> บ้านแม่ยากกันเลยเนาะคะ่ะนอเนี่ยถึงแล้วถึงแล้วแม่ยากแล้วได้ได้ดดี้ เีเฮไป้บนั่นตอนเตอร์บง้านไม่ยากันจ Okay, go. the bell. Hey? Yeah. Grandma, I can see your picture. I'm not doing too... Hi, grandma. Hello. And a cat. And a cat. Yes. Look at look, my foot, April. You see that? That's yes, grandma? foot? I got my house. A little broken. <laughs> <laughs> I can be Where can I put the chair? In there, so. Yeah. But I like. Do you I, know what it is, April? This is from the Galapagos. I like from your phone, Grandma. I do too. What do you think, Scott? Look at that. I think mine came out clearer. Yeah. Uh, are you looking at a different screen? are two different pictures. Yeah. Be able to look at yours on the computer too. It's not coming up right on the computer. computer. It's cat. On your your salad. picture that you took from your phone. Yeah. Huh? Hi, again, Pa. Hi. <laughs> How are you, Vicky? Oh, it was great. We, we had a great time. Mm -hmm. So a lot of a lot of wildlife. So kind of wow. <laughs> <laughs> and I landed back right on my foot, pointed back, and course of course, my arch was right on the edge of the seat. Be careful, grandma. Be careful. Yeah. Yep. Watch your step. Daddy, he ready to come. What's that? People call mm -hmm. daddy oh Look at that! It's see? It gets dark here in about in 19, minutes. 19 minutes. 19 minutes. Keep eye on. If we can trust it's... the weather service. Well, let's let's see how the weather service is. Is it right or wrong? It's, it's pretty. It's a couple hundred miles wide. So I don't pretend kind this. Of, it's getting it's dark. Brewster has on a. Oh, oh, I haven't seen you in so long. I missed you, and I wished you were there with me so I could. มองวินดี s l a มอ s e เอ i just tell s t อ h o ล a กลมแรงมากเลยค่ะนลินอยากออกมาเดินอีแม่ก็นาวค่ะลม นาบ้านแม่ย่านะคะเพื่อนๆนาบ้านแม่ย่าเล่นไดน้อยค่ะเดี๋ยวเดินไปหล้างบ้านนะคะเพื่อน ดูฮะนี่ลูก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 พี่โบโบสโนว์เด้ลูกดาร์ลิงพี่โบไอส์คัพสลูกทำลูกเลยเฮียสวิตาโอเคเลสโกโอเคเลสโกล้มหนาวน้องนารินอยากเข้าบ้านด้ว เข้าบ้านเข้าบ้านค่ะหนาวสองวันก่อนน่ะอากาศดีดีกะหาสิบหกสิบองศาเซนเซียสวันนี้มาหิมะลงหน่อยๆนะคะแล้วก็บรรยากาศหนาวเย็นมากค่ะเข้าบ้านเข้าบ้าน Yeah look at it coming up there And seals don't have the flaps over their ears, and they have like something else on the clippers, I can't remember. Mm. <sighs> Michael and I walked across the lake. We went over to visit his friends over there, and the right lake was really frozen. <laughs> oh, it looks silly. Look at that. Yeah, because...